สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับบาสเหมือนเดิมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หายกันไปนานเลย แล้วก็วันนี้นะฮะ สิบสอง หางออนไลน์มีคนอัปเดตหรือว่าพัฒนาขึ้นเพิ่มอีกแล้วนะครับ เป็นคนละคนนะฮะ เป็นผู้ชายที่นิรนามนะครับ เขาขอสงวนชื่อหรือทุกอย่างที่ข้อมูลเกี่ยวกับเขานะฮะ แล้วก็เราได้ทางทำการขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วว่าเราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำกันในวันนี้นะ สิบสอง หาง ซึ่งผมเข้าไปดูแล้วมันพัฒนาเยอะมากเลยนะ อ่ะ ล็อกอินก่อนเลยนะครับ มาหน้าเมนูบาร์ก็จะเป็นเลือกตัวละครนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมแหละ แต่เลือกตัวได้ทุกอันเลยนะครับ มีหมาป่า แกะแพนด้า กิ้งก่า ตุน เวล วาน ค้างคาว เพนกวิน ลิง กระต่าย แมว ไบซันครับ กดอะไรก็ได้เลยที่เราอยากเล่นหรือว่าสร้างอะไรก็ได้เลยนะฮะ เอาเป็นกิ้งก่ากันเซตที่เราเคยเล่นในเซิร์ฟจริงนะฮะ อ่ะเข้าเลย ผมขอเล่นเป็นตัวหมาป่าแล้วกันนะวันนี้ อ่า แล้วก็จะสังเกตได้ใช่ไหมครับว่าโมเดลนั้นอ่ะเป็นโมเดลของเกมของมันเลย original มันเลยครับ ดูครับ ดูจาก texture อะไร เทียบกับอันที่เราเคยทำคลิปล่าสุดนะฮะ เป็นของ Unity เหมือนกัน Engine แต่ว่าฝั่งนั้นอ่ะเขาพัฒนาโมเดลให้คล้ายๆเหมือนเป็นเป็น figure พวกแบบยังไงอ่ะ เหมือนเป็นตัว figure ครับ อันนี้เป็นโมเดล original เลย เดินผ่านมาก็จะเป็นเอ่อเมืองแสงครับ เขาทำพัฒนาไว้แล้ว นี่นะฮะ แหม original เลยครับ อันนี้เขาแอบทำซุ่มๆนะฮะ ก็ตกใจเหมือนกันครับ เข้ามาครั้งแรกนะฮะ ทุกอย่างเลย ร้านค้าอาวุธครับ ค้าเกราะ ค้าน้ำยา reskill ครับ แล้วก็อันนี้มีมิมี่รับ quest ตรงนี้เลยโอเค แล้วก็จะไปต่อที่ตรงนี้เป็นประมูลของ ขวามือเป็นที่แต่งชุดนะ นี่ที่ประมูลของเลย แล้วก็ที่เก็บของ เก็บได้ปะวะ เดี๋ยวเราจะพาไปไล่ไปทีละโซนเลยนะว่ามีโซนอะไรบ้าง เพราะว่ามีแทบทุกอันเลยครับ ไปตรงนี้ก่อน นะเข้าไปเลยนะครับ เข้าเมืองแสงมาแล้ว นี่เป็นสถานที่ในการทำ quest guild ใหญ่นะฮะ อันนี้ครับ เข้าไปดูกันก่อนนะ นี่ครับ original เลยครับ อันนี้นะฮะ ไม่ ไม่ ไม่ต่างอะไรกับไอ้หลายหลายปีก่อนที่เราเคยเล่นมาเลย ห้องสมุดก็เข้าได้นะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูเลย อืม เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปเมืองแสงกันนะ แล้วก็พาไปทาวโนวงโนบิดไปให้หมดแล้ววันนี้เยอะมากที่เขาทำนะครับ เหมือนกับสิ่งที่เคยมันเกิดขึ้นในเซิร์ฟเวอร์จริงหมดเลยครับ อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย โอเค ออกไงวะ โอเค ครับไป นี่ฮะ นี่ก็เป็นสถานที่ของโบดาสอันนี้ ครับ ไอเทมอะไรยังเปิดไม่ได้ครับอันนี้ <coughs> ตียังไม่ได้เลยนะเนี่ย <coughs> นี่ครับเหมือนของจริงเลย อันเนี้ย authentic แน่นอนครับ จำได้เลยแบบนี้เลยครับ เสพบรรยากาศกันได้เลยครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่า ขึ้นเมืองแสงได้หรือเปล่า เราจะมาดูกัน อ่ะ ลองด้านซ้ายก่อน ไอ้เข้าไปเราจะออกยังไงผมยังไม่รู้นะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเหมือนกันตรงนี้ เข้าได้ปะวะ อ่าได้นะฮะ อืม ใช่เลยอันนี้ ต้องใช่เลยอันเนี้ยนะครับ ไป ดูซิว่าเทพแสงจะยังอยู่ไหมฮะตรงนี้ว่าเขาได้วางอะไรไว้หรือเปล่า First Tail อยู่ข้างบนแต่เราเอาจอขึ้นไปไม่ได้นะฮะ อืม เอา map มาวางเลย แต่ว่าผมก็ได้ยินข่าวนะครับว่าการที่เอา map มา render ใหม่อะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่ยากมาก แต่คนนี้เขาทำได้นะฮะ สุดยอดมาก ครับ เล็กกูนี่ว่า ครับ ไปขึ้นไปหาเทพแสง ได้ไหมโอ้ผมไม่เคยเดินมาตรงนี้นะเซิร์ฟจริงก็เหมือนผมก็ไม่เคยเดินมาเหมือนกันนะ หรือจำไม่ได้ละนานมากเนี่ย อ่ามุมกล้องเป็นอย่างนี้ซะ <laughs> เนี่ยมองเทพแสงไม่ได้อะ ครับมองจากตรงนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> อ่า ก็จะยืนอยู่อย่างนี้ ครับ คุยอะไรไม่ได้เหมือนกัน มาเดี๋ยวเราจะตัดไปที่เอ่อทาวโนวิดเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราหาทางออกก่อน โอเคกลับมาที่เดิมแล้วนะครับโอเคก็นานอยู่พอตัวเลยแหละ นะ ไปเรามาสำรวจทาวโนวิชกันครับผมได้ข่าวว่าไปได้ทุกเมืองเลย โอ้ยังบั๊กอยู่เลยนี่ว่ะ <laughs> ครับ แต่ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ บั๊กอยู่เลยบั๊กอยู่เลยแต่ไม่เป็นไร ทางนี้น่าจะไปเมืองแสงนะฮะ ยังเป็น terrain ที่เขายังไม่ได้แปะอะไร กด quest ยังไม่ได้ครับยังได้ map อยู่อย่างเดียว ไปเราจะไป stadium กันครับ กิลไป คอรัสเซียมครับนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นที่แรกจำได้นะ อาร์ พี เก็บกันใหญ่แล้วก็แลกชุด อ่าตรงนี้ก็เป็นสถานที่ พี วี พี นะเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆก็เหมือนเดิมครับถ้าจะมาตีอีเวนต์หรืออะไรมาตรงนี้เลย นะ ไม่ต่างอะไรจากเดิมนะครับ รู้สึกนะ ใช่ไหมมันเหมือนเกม original มาเลยนะ ที่ได้จัดเรียงเหมือนแบบของจริงอะ มา ไปงั้นเราจะไปต่อกันที่นี่เลยไปเมืองอื่นกันนะครับเราไปดู นะไปกาซ่าครับตรงนี้ เนี่ยไปได้กี่ที่เนี่ยสองสามสี่ห้า หกหกที่ครับเหมือนเซิร์ฟจริงเลยไปเรามา snow camp ก่อน let's go นะธีมเพลงอะไรก็มาเหมือนเดิมปกติเลยนะ ไป นี่เป็นบ้านเออเราก็ไม่เคยมาเหมือนกันสวยๆแหละอันนี้เข้าไม่ได้ ครับซึ่งตัวถามว่าตัวละครเอ้ยตัวละครทำอะไรทำอะไรทำเออเออเออเราทำอะไรได้ไหมก็ไม่ได้แล้ว skill อะไรกดไม่ได้ขึ้นแต่ item ครับ เนี่ยเลดแพนด้าอยู่ตรงนี้ ครับ เป็นตัว แล้วก็ตรงนี้กาชา ครับ เหมือนเซิร์ฟจริงเลยอย่างนี้ แล้วก็สถานที่ลง dungeon นะครับ ไป จะตก map ไปวะเนี่ยไม่มั้ง เนี่ยลงชาบู <laughs> เข้าไม่ได้ครับ map คงไม่เปิดเพราะว่ามันอะไรเยอะแยะไปหมดเลย โอเคครับเราเดี๋ยวเดินเล่นมาเดินชมบรรยากาศก่อนครับผมจะไม่ skip แล้วกันอันนี้ นะ เดินไปเราน่าจะตันตรงนี้ ถ้าในเซิร์ฟจริงก็นะ ไม่ตก map จะตันแทนเดินไม่ได้ นะโอเคเราก็จะไปดูเมืองอีกเมืองหนึ่งก็เป็นเมืองต่อไปของ เมืองจากน้ำแข็งก็จะเป็นชายหาดเนาะ ไป นี่ครับ แหมคอมไวขึ้นเยอะเลยไอตอนที่เราเล่นตอนแบบเด็กๆนะโอ้โหรอประมาณแบบสิบกว่าวิกว่าจะมานี่วิเดียวมาแล้ว นะครับ ลงได้ไหมทะเลลงได้ ครับ เนี่ยทำอาหาร อืม เอาทำเราแบบโอ้โหแบบ ความคิดถึงนี่หายไปหมดเลยนะถ้าอย่างเงี้ยถ้าเล่นก็ ถ้าแบบเราเล่นใช่ไหมแม่งก็คือเกมจริงแล้วอะจริงๆนะ ถ้าใส่ skill ได้ใส่เลือดได้ เอ็กซ์ พี ได้โอ้เซิร์ฟจริงแล้ว <laughs> นะ ผมดีใจมากนะที่ได้แบบมาจับเกมนี้ใหม่อีกครั้งแบบแต่จะเป็นแบบฉบับแบบนี้ผมก็โอเคแล้วนะ ถ้าได้เล่นจริงนี่ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะก็ จะฟาร์มเยอะๆเลย สิ่งที่เราพลาดอะไรไปในเซิร์ฟจริงครั้งก่อนหรือว่าเราไม่เล่นอะไรก็มีโอกาสแก้ตัวครับ โอเค เราจะไปเมืองต่อไปเป็นเมืองของทะเลทรายนะฮะ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มา นี่นะ Oasis อืมโหเป็นทรายเลยนะ เขาคงแบบหานั่นนะหา terrain ไม่เจอมั้งหรือว่าหา texture ครับ ทำไมมาอยู่อย่างนี้นะ เดี๋ยวเข้ามาโอได้ไหมฮะ ไม่ได้ฮะ อืม เท่าที่จำได้นะว่าเออ เออทรายทรายยังไม่แปะแล้วจำได้นะว่าตั้งแต่แบบแคมป์นี้ขึ้นไปเรื่องราวของเกมมันจะเริ่มเข้มข้นเรื่อยๆเริ่มไม่น่ารักแล้ว ก็จะเริ่มแบบเข้มๆขึ้นแล้วว่ามันซีซีตรงไหนซีเรียสตรงไหนนะ กดอะไรไม่ได้ตรงนี้ ครับ ไป มาลองดูกันว่าเราจะเข้ามาโอได้ไหม ไม่ได้ครับ เอ้ยได้ป่าวะเอ้ยเอิม เอิม ไม่ได้จ้า ถ้าผมเป็นตอนในนั้นนะในเอ่อในเซิร์ฟจริงเอาตุ่นมุดเข้าไปเดินเล่นแล้ว <laughs> ไป กลับดีกว่า นะข้ามน้ำไปเลย เหมือนเขาจะทำให้เหมือนแบบทุกอย่างเหมือนของจริงนะแต่ว่าก็คงยังไม่เสร็จนะอันนี้ อืม อืมไป Underground Map ครับ ของเทพดินเอ้ยไม่ใช่เทพดินเทพเงาฮะ ใต้ดินเลย ถ้าอากาศยานก็ดีขึ้นไปเลยเวลาจะบินไปไหนนี่ลงใต้ดิน โอ้ยผมจำไม่ได้นะตรงนี้ไม่ได้มาบ่อยมากอยู่วันๆก็อยู่ในโนวิดนะ <laughs> นี่ครับ มึนหัวไหมผมก็มึนเหมือนกันนะที่ปรับไปปรับมาเพราะว่ามันแบบเหมือนมันหมุนให้เองด้วย ครับ มีรถไฟเหาะด้วย <laughs> ไปดูกัน จำได้ยังมีลูกตุ่นสองตัวอยู่นะ แต่หายไปไหนแล้วไม่รู้ ครับ อืม ไม่มีอะไรละ เอาจริงนะผมเล่นถึง เอ่อ อีกแคมป์หนึ่งอะ แคมป์ป่าแล้วผมก็เลิกเล่นไปแล้ว เล่นไม่ถึงไหนอะ ประมาณเวลประมาณหกสิบกว่าๆผมก็พอละ เหนื่อย นะ มาดูเนี่ยมีอะไรไหม ผมจะพยายามแบบหมุนเมาส์ให้ช้าที่สุดแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมก็จะอ้วกแล้ว มองตัวเองเล่น <laughs> อืม ตรงนี้ ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย อืม จริงๆด้วย ไม่มีอะไร มีรถไฟ ขุดเหมืองนะ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่สุดท้ายกันนะ เป็น เอ่อ forest camp นะ แคมป์ป่านั่นเอง <coughs> บาปหนึ่งขอทางขอหาทางออกก่อนนะ อืม ลูกตุ่น ใช่ป่ะ ใช่ทางนี้ป่ะ ไม่น่าใช่นะ เพราะผมไม่ได้มาทางนี้จำได้อยู่ นานี้ ไปครับ งั้นก็เราจะไปที่สถานที่สุดท้าย Forest Camp ครับ อืม เนี่ย เหมือนแบบ เออ เหมือนเซิร์ฟจริงอะ โคตรชอบเลย แต่ผมไม่ได้มาบ่อยจำไม่ค่อยได้แล้ว ไม่ได้มาเที่ยวบ่อยตรงนี้ นี่ครับ อืม เต็มไปหมดเลย ทหาร เพราะว่าแบบจังหวะนี้ก็คือแบบเขาจะเริ่มรบกันแล้วนะ โอเค ในป่าอะไรก็ คง ผมก็คงไม่ไม่เดินทั่วแบบเก็บรายละเอียดทุกรายละเอียดนะฮะ ก็ เอาเอาเป็นว่าผมผมเดินไว้แค่นี้แล้วกันฮะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้แล้วจะเดินไปตรงไหนอีกนะฮะ ก็จะเก็บรายละเอียดที่มันแบบคนอยากเห็นเรื่อยๆไม่ต้องเก็บทุกซอกทุกป่าทุกส่วนของป่านะ ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เกตตรงนั้นมีอะไรป่ะเนี่ย อ๋อกาซ่า โอเคครับงั้นผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ แน่นอนครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดนะฮะ ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ใครอยากไปสำรวจตรงไหนหรืออยากดูถ่ายรูปอะไรนะครับ ไปแล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มีปัญหาอะไรทักผมมาได้หรือคอมเมนต์มาได้เลยครับ จะมาแก้ให้ทีหลังนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับผม